สวัสดีจ้า วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เพื่อนๆวันพฤหัส <laughs> คือเก่า มาช้าดีกว่าบ่มานะจ้ะมาเด้อตำตำส้มตำหัวผักกับแตง นี่จ้ะก็มีแตงหมูยอตำแตงหมูยอจ้ะแล้วก็ผักช่อยเนาะค่ะ แล้วก็ผักชีลาวจ้ะบ้านเราเนาะซื้อมาจากที่ทำงานเนี่ย ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆสามสิบบาท เนี่ย ประมาณนี้แหละค่ะสามสิบบาทเนาะหนึ่งยูโรจ้ะไม่ใช่หนึ่งยูโรเก้าสิบเซนเก้าสิบเจ็ดเซนจ้ะเนี่ยใครอยู่เยอรมันจะรู้เนาะค่ะเขาจะทำมากำปันนี้ เอามาสามกำเนาะอยากกินเนาะมันดีต่อสุขภาพเนาะค่ะ แล้วก็มีชิปด้วยจ้ะเด้อมากินกับอันนี้โอ้ยแซ่บ <laughs> แซ่บแซ่บไปเลย มาเด้อค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อจ้ะ มามาเพื่อนๆ <laughs> หิวจะหิว เลิกงานมาละสวบเลยที่นี่ เขาก็เลยบ่ได้หุงไม่เป็นไรกินแต่ส้มตำนี่แหละจ้ะขนมจีนก็บ่ได้ยังโอ้ยน้ำปลาร้านัวๆตำส้มหมูยอจ้ะขาดอันแคบหมูเนาะผักมาเป็นส่วนแซ่บคือเก่าจ้ะ มาเด้อพี่วิไลน้องหอมน้องเยาน้องหวีน้องเพชรน้องไก่สวิตน้องน้ำผึ้งทุกคนเลยจ้ะน้องบีน้องปลาเนาะจ้ะพี่หนูพี่หนูมาเด้อจ้าแซ่บๆทุกคนเราจะ เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งทุกทุกประเทศจ้ะอืมแซ่บขิงจะขิง ถ้าใส่ขนมจีนคือจะแซ่บเนาะ มีข้าวอยู่หน่อยนึง อืม เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาข้าวมาข้าวต้มมี ทำข้าวต้มกุ้งเมื่อวานกำลังเอาคลิปลงเนาะจ้ะ เมื่อวานก็ไม่ได้เอาลง อยู่บ้านบ่ได้อยู่เฉยๆจะทำความสะอาด ค่อยๆตัดกิ่งมงกิ่งไม้ไปข้างหน้าอีก เหลือเพียบ ยายตาเนาะเป็นยังไงเนาะหาเฮ็ดแม่มานมานมาเป็นดอกอ่อนๆขาวๆมาด้วยจ้ะยายตาน้องฝนสวีทเอ้ยสวีสวีเดน ปานกเมขวัญ ผักล้างน้ำสองสามน้ำแล้วก็ แช่สันสมน้ำสันสม ห้านาทีแล้วก็ล้างออกจ้ะ ใบเขาจะเกลี้ยง มีแมงมีอะไรเขาก็จะได้รุดออก สันสมมานะแช่ กินบ่หมดอีกอะ กินบ่หมดอีกนะจ้า มันฝรั่ง อืมอร่อย แซ่บผักชีเลือดผักชีฝอย อืม แซ่บๆ เค็มไปหน่อย ใส่น้ำปลาร้าบ่แม่นเอาน้ำจาง ปลาร้านี่เค็ม ปลาร้าเอ่อตาพันท้ายนรสิงห์เนาะ เห็นน้องเอครัวแลนครัวฮอลแลนด์แดนหันษาเนาะนางทำเอ่อ ปลาร้าแล้วจ้ะ ไม่รู้สั่งยังไงเนาะ สั่งบ่เป็นเนาะ นางทำขายจะส่งออกทั่วประเทศยังก็บ่รู้จ้ะ ถ้าได้ไปเบลเยียม ผ่านฮอลแลนด์ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวขอชื่อที่อยู่น้องเขา ไปเอากันนั่น เขาส่งมาจากเมืองไทยหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้ ถ้าปีนี้กลับไทย ถ้าไม่โคโรนาเนาะโควิด ก็จะไปหาอ่าปลาร้าพี่สุนารีบ้านอูอยู่ไกลบ่อยู่ไกลกันจ้ะ หมู่บ้านบ่ไกลกัน น้ำปลาร้าพี่สุนารีจ้ะ เอามา อืม พริกนี่บ่เผ็ดเลย ใส่เป็นห้าหกเจ็ดเม็ดก็บ่เผ็ดก็พริกอ่า พริกชี้ฟ้าเม็ดนึงใส่ลงไป ก็บ่เผ็ดจ้ะ เป็นก็เรากินเผ็ดหรือเปล่า กินปานกลางจะเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดน้อย ถ้าเผ็ดน้อยก็กินไม่ได้ กินข้าวไม่ไม่แซ่บ กินเผ็ดมากก็ไม่ดี กินปานกลางซะ อืม วันนี้บ่มีน้ำอะไรมาดื่ม น้ำเปล่า เฝ้ากลับบ้านเลิกงานแล้วเหนื่อยหลาย เลยบ่ได้ซื้ออะไร คือผักขนแต่ผักมา ผักชอยผักบรอกโคลี เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะผัดบรอกโคลีกับกุ้งแล้วก็ถั่วหวานเนาะจ้ะถั่วลันเตาอะจ้ะ คือหมูยอดูผัดรวมเนาะค่ะ โละของกินจ้ะ ซื้อมาแล้วก็ต้องทำกิน โอ้ย อิ่มละ ช่วงรู้สึกอิ่มแต่ว่า อาจจะค่อยๆนั่งกินหรือว่าเอาไว้ กินพรุ่งนี้อีกเลิกงานมา ไม่เสียจ้ะถ้าว่ามันเซ็งถ้ามันจืดแล้ว เราเอาไปผัด ใส่ไข่ก็แซ่บส้มตำเด้อวิธีบอก วิธีถ้าเรากินไม่หมดส้มตำเนาะค่ะ เอาใส่จานใส่ตู้ไว้ตู้เย็น พอวันหลัง ห้ามค้างคืนแค่วันเดียวจ้ะเอามาผัดกับไข่ทุบกระเทียมใส่น้ำมันนิดนึงผัดกับไข่โอ้ยอย่างนี้เลยแซ่บเลยจ้ะอย่าทิ้งของนะจะเสียดาย <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะวันนี้กับวันที่ยี่สิบสี่เนาะจ้ะพฤหัสเนาะ โอ้ขออภัย มาทักทายเพื่อนๆนะ ชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยเด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเพื่อนนอนรับฝันดีจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Tschüss auf Wiedersehen.